การประกาศ CPI คืนนี้คืออะไร แล้วมันน่ากลัวแค่ไหน วันนี้เราจะมาพูดคุยกันนะครับ การประกาศ CPI หรือ Consumer Price Index ในคืนนี้เวลา 1 ทุ่มครึ่งจะเป็นการประกาศดัชนีราคาผู้บริโภคของสหรัฐ ซึ่งจะเป็นตัวหลักในการชี้วัดดัชนีเงินเฟ้อของประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งตัวเลข CPI ที่จะประกาศออกมานี้คาดการไว้ว่าจะอยู่ที่ระดับ 0.3% ซึ่งตัวเลขครั้งก่อนอยู่ที่ระดับ 0.1% หากตัวเลขออกมามากกว่าคาด หรือเป็นไปตามคาด ซึ่งจะทำให้เงินเฟ้อยังคงอยู่ในระดับที่สูงแบบนี้ ซึ่งจะเป็นปัจจัยหลักที่ทำให้เฟดพิจารณาในการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย หรือชะลอการลดอัตราดอกเบี้ยลงในปีนี้ ซึ่งจะเป็นความผันผวนที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นตลาดหุ้น น้ำมัน ทองคำคริปโตเคอเรนซีหรือสินทรัพย์เสี่ยงทั่วโลกจะได้รับผลกระทบของความผันผวนที่จะเกิดขึ้นในการประกาศตัวเลข CPI ในคืนนี้เวลา 1 ทุ่มครึ่ง และหากต้องการลดความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นช่วงประกาศตัวเลข ขอแนะนำให้ลดระดับความเสี่ยงที่ใช้ลง หรือทำการปิดการใช้งาน EA ชั่วคราว หลังประกาศตัวเลขเสร็จสิ้น จึงค่อยกลับมาเปิดการใช้งานใหม่อีกครั้ง เพื่อลดความเสี่ยงของ EA และหากท่านใดสนใจ EA สุดพรีเมียมที่จะไม่ทำให้คุณพลาดทุกโอกาสสำคัญจาก Pilot Advisor ระบบ EA อัจฉริยะที่มีตัวเลือกให้ท่านเลือกหลากหลายถึง 7 ตัวด้วยกัน หากท่านใดสนใจหรืออยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม รีบๆทักกันเข้ามานะครับ